สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับมุกเพชรยนต์นะคะ มุกนะคะอยู่ที่สำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะคะถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะอาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะนี่มุกจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นตัว Nissan March นะคะ เป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วจะบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ เป็นสภาพใหม่เอี่ยมกริบมากเลยนะคะ ไมล์นะคะวิ่งน้อยมากๆ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นิดๆนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนี้กันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟคู่หน้านะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan March เลยนะคะอ่าจะได้มาเป็นแบบไฟ multi-reflector นะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะได้ลูกเล่นของโครเมียมนะคะ เข้ามานะคะ เป็นรูปของตัว V นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของนิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ อ่าแล้วก็จะได้ในส่วนของไฟ daytime เข้ามาด้วยนะคะ อ่าในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กกระทะขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็ เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ และไฟนะคะ นี่จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างแก้มตัวรถนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถ อีโคคาร์สภาพเล็กแต่มีขนาดกว้างขวางนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ เป็น Nissan March คันนี้เลยนะคะ อ่ามาดูในส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของ Nissan March นะคะ เขาก็จะทำมาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ อ่าแล้วก็จะมีที่ฝที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็จะมีไฟดวงที่สามนะคะ ไฟท้ายดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นเซอร์มาให้พร้อมด้วยนะคะ อ่าใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมุกได้นะคะ หรือว่ามาดูรถสภาพจริงได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้าง ในห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีขนาดกว้างขวางอยู่นะคะ สามารถบรรจุสิ่งของหรือว่าของกระจุกกระจิกได้มากพอสมควรนะคะ อ่ามีถาด มาให้พร้อมนะคะ มาดูในส่วนด้านล่างกันนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้าง นี่ด้านล่างนะคะ ยังคงเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นรถมือเดียวคุณภาพเกรด A นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ คัดสรรเข้ามานะคะ เพื่ออาคุณภาพในการใช้งานสำหรับคุณลูกค้านะคะจะได้เป็นล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงนะคะ หรือว่าเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนยางมาให้ด้วย อ่าใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงหรือว่าติดต่อมุกเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านในตัวรถกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นระบบ Central Lock นะคะ อ่า นี่เป็นปุ่มกดกระจกไฟฟ้านะคะทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับกระจกซ้ายขวานะคะ นี่ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะปุ่ม อ่าและรุ่นนี้นะคะก็จะได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามาสองลูกเลยนะคะ อ่า พวงมาลัยนะคะก็เป็นแบบ power นะคะอ่าเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะอ่าวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี นะคะ มาจากโรงงานของแท้เลยนะคะ เป็นรูปทรงเอกลักษณ์ของ Nissan March เลยนะคะ และแอร์นะคะ นี่เป็นปรับมือนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในนะคะเป็นสีดำล้วนนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ มีขนาดกว้างมากเลยนะคะ นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้านะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ คัดสรรคุณภาพเกรด A เข้ามาเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ อ่าห้องผู้โดยสารนะคะ นี่มีขนาดกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ นั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ เป็นสีดำสีเดียวกันนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะให้ด้วยนะคะ เดินทางไกลๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าจะปวดเมื่อยนะคะ อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะอ่าเป็นเครื่องยนต์สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันในเรื่องของการไม่รับรถที่จมน้ำหรือว่าชนหนักเข้ามานะคะ หรือว่ารถที่มีการตัดต่อปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ ดัดแปลงเครื่องยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันได้เลยนะคะอ่าคานนะคะ เป็นคานเดิมๆสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ จะให้เห็นเลยนะคะว่าเป็นสภาพเดิมๆนะคะน็อตไม่มีการขยับหรือว่าไขแต่อย่างใดนะคะสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่ได้รับรองจากโรงงานนะคะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ อ่า ใครนะคะที่สนใจนะคะ จะเข้ามาดูรถสภาพจริงของเรานะคะ เข้ามาดูได้นะคะ หรือว่าสนใจก็สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะรถที่เพชรยนต์ของเรานะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A เข้ามาเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมุกมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ